สวัสดีทุกคน <laughs> เมื่อเช้าเนะเนี่ยไปนั่งอยู่ใต้ต้นกล้วยนะ เพื่อที่จะไลฟ์แล้วไลฟ์ไม่ได้ เป็นเพราะอะไรเนี่ยก็งงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะเนจะมาให้ เทคนิคสุขภาพดี เร็วทันทีทันใดนะคะ ทุกคนอ่ะ คือเทคนิคอะไร เดี๋ยวให้คุณอาทำกับข้าวคุณอาก่อนนะ จริงเนก็อยากจะทำกับข้าวแหละทุกคน แต่เนจะบอกให้ เวลาเราจะทำกับข้าวเนี่ย เราไม่ใช่เตรียมตัวง่ายๆนะ เราจะต้องหั่นผัก เราจะต้องแต่ว่าผักล้างไว้แล้ว แล้วก็ต้องหั่นต้องล้างต้องจัด แต่ทุกคนเห็นไหมวันนี้ก็จะมีคลิปเยอะนะในการทำกับข้าว ซึ่งเทคนิคที่ สุขภาพดีเร็วทันตาเนี่ยอ่ะหนึ่งเทคนิคนั้นคืออะไร คือเราก็ต้องทำหน้าตาให้สดใส แต่งหน้าให้สดใส คืออย่างนี้ เทคนิคที่เราจะสุขภาพดีเร็วทันตา ทันใจ ทันใจของเรา เวลาจะทันตาก็คือเราก็ต้องทำตัวเองให้สดชื่น แจ่มใส อารมณ์ดี แล้วเวลาที่หน้าตาเราสดใสมันก็ดีใช่ไหมคะทุกคน แล้วถ้าเกิดอีกอันนึงที่สำคัญมากคือเรื่องของอารมณ์ดี ทุกคนอารมณ์ดี ซึ่งเนจะให้เป็นเขาเรียกข้อแนะนำนะคะสำหรับสรรพคุณในเรื่องของการอารมณ์ดีเนี่ย มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยก้าวข้ามการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตไปได้ การดูแลสุขภาพถ้าอารมณ์ไม่ดีเพื่อนๆก็จะไม่สามารถมีสุขภาพที่ดีได้ การที่เพื่อนๆจะดำเนินชีวิต จะทำกับข้าวในตอนเช้า ถ้าอารมณ์ไม่ดี มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ หรือแม้ประสบความสำเร็จ มันก็จะสำเร็จแต่จิตใจเสียหายทุกคน อันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยมักจะไม่ค่อยตระหนักและไม่ค่อยคิด ซึ่งเนเนี่ยเป็นคนที่ให้น้ำหนักเรื่องจิตใจมากเลยนะคะ ไม่ว่าเนจะทำอะไรที่มันดูตลกดูผิดพลาดดูไม่โอเค แต่ว่าเนรักษาใจเนให้โอเคเสมอนะทุกคน แล้วเนก็จะมีหลักการก็คือว่าให้อภัยตัวเองเนาะ แล้วก็เขาเรียกว่า เชียร์ตัวเราเอง แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเรื่องสุขภาพใจที่ดีอะค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำสุขภาพร่างกายเนี่ย ใจต้องมาก่อน ตื่นเช้ามารู้สึกดีเลย ถ้ารู้สึกดีแล้วเรายิ้มให้กับกระจกเนาะ เราแต่งหน้าให้มันโอเคดูได้สักนิดนึง ซึ่งตอนนี้ Facebook ก็จะเคร่งนิดนึงนะคะสำหรับใครที่หน้าดำคล้ำเครียดมาก็จะปิดกั้นเนาะนี่ก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองดูดีนะทุกคน อันนี้แหละมาบอกเทคนิคนะคะ ถ้าใครอารมณ์ไม่ดีก็อย่าลืมยิ้มนะ ร้องเพลงก็ได้ เมื่อเช้านี้ตื่นมานี่ก็ร้องเพลงไปก็มีความสุขดีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนนะ ที่เรา เหนื่อยกันทำนู่นทำนี่เขาเรียกว่าอะไรนะปากกัดตีนถีบด้วยเพราะทุกคนต้องการความสุขนะทุกคนเราลองนึกดูจริงหรือเปล่าที่เนพูดเราอยากจะรวยอยากจะมีบ้านมีรถก็เพื่อต้องการความสุขเติมเต็มความสุขรู้สึกมีคุณค่ารู้สึกมีความสุขเนาะ ถ้าเราเป็นคนดีอ่ะเราก็คู่ควรแต่ก่อนที่เราจะไปมีพวกนั้นนะทุกคนเรามีก่อนรู้สึกดีมีคุณค่าจากตรงนี้ได้เลยนะคะยังไม่ต้องมีบ้านหรูรถหรูแต่มีรู้ความรู้สึกดีอ่ะราวกับว่าได้มาแล้วอันนี้มันคือเทคนิคที่สำคัญนะทุกคน แล้วนี่จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าหัวใจสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เมื่อเช้าอ่ะนี่จะไปนั่งไลฟ์ตรงต้นไม้เนาะพอดีเกิดปัญหาก็เลยไม่ได้ไลฟ์เอามาตรงนี้แหละนี่จะพูดถึงเรื่องของการทำบุญที่จะทำให้เรา เขาเรียกเห็นผลฉับพลันทันทีนะบุญที่แท้จริงคืออะไรทานที่แท้จริงคืออะไรและบาปเนี่ยมันคืออะไรพูดถึงบุญก่อนเนาะบุญเนี่ยไป search ใน Google นะคะ ใน Google บอกว่าบุญคือการทำความดีคือการไปทำอะไรสักอย่างการทำดีการทำไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น แต่ทำดีทำแบบไหนอะเพื่อนๆเด็กบางคนไม่รู้นะ หรือบางคนไม่ต้องเด็กผู้ใหญ่ก็ไม่รู้ทำบุญต้องไปตรงนู้นต้องไปที่นี่ต้องไปทำแบบนี้ต้องไปทำทานไปปล่อยปลาไปปล่อยนก ถึงจะได้บุญอ่ะแล้วถ้าไม่ไปปล่อยจะได้บุญไหมอ่ะ เดี๋ยวนี้จะมา เขาเรียกบัญญัติบุญให้ทุกคนฟังแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะเพียงแต่เนะมาตีความนิยามให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นบุญเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้จิตใจเราเนี่ย รู้สึกดีแล้วบุญเนี้ยคนที่เขาไปทำสมาธิวิปัสสนาเนี่ยพอเขา อารมณ์สงบจิตมันดีแต่เขาลืมไปว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้จิตดีตรงเนี้ย ถึงแม้เขาไม่ไปนั่งสมาธิเขาก็จะต้องทำให้จิตตัวเนี้ยเป็นระบบ automatic คือเป็นความรู้สึกที่ดีซึ่งความรู้สึก automatic เนี่ยมันคือการที่เรารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นปกติธรรมดาแม้แต่ว่าสิ่งที่มากระทบเราเงี้ยเนาะสรุปบุญก็คือรู้สึกดีรู้สึกดีอ่ะคำว่ารู้สึกดีจะบอกว่าอารมณ์ดีก็ได้เนี่ยเป็นบุญละแต่ถ้าวันนี้ทุกคนไปปฏิบัติธรรมแล้วอารมณ์ไม่ดีก็เป็นไม่ได้บุญนะเหมือนกับไปแล้วฟาวอ่ะทุกคนเหมือนกับวันนี้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดกลับมาด่าสามีเนี่ยฟาวไปหมดเลยนะคะแต่วันนี้คนที่ไม่ได้ไปปฏิบัติโอ้ยอารมณ์ดีทุกวันเลยอ่ะเจอใครก็อารมณ์เยือกเย็นน่ะให้อภัยอ่ะยิ้มแบบมีความสุขทุกวันเลยอ่ะซึ่งตอนหลังมาเนะรู้ความลับนี้ไงเนะก็เลยฉกฉวยว่าอ๋อเราทำแค่นี้เองเราแค่ทำอารมณ์ให้สมดุลให้อารมณ์ดีอารมณ์เย็นอารมณ์เบิกบานนี่คือบุญและบาปคือตรงข้ามกันนะคะอารมณ์เสียหงุดหงิด อยากจะไปทำบุญ อยากจะได้บุญ อยากจะทำอะไรให้มันก่อเกิด ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ ก็ต้องเคร่งเครียดทะเลาะกัน นะ เพื่อจะให้ได้เงิน แต่ว่าจิตใจเนี่ยเร่าร้อน โกรธ โมโห ว่าคนนู้นว่าคนนี้ อันนี้คือบาปทุกคน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าบุญกับบาปเนี่ย ตอนไหนมันเป็นบุญเป็นบาป เราต้องรู้สึกตัวค่ะ และบาปมากที่สุดคือการที่ไม่รู้สึกตัว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนาะ เราจะไม่รู้หรอกว่าทำสิ่งนี้ถูกหรือผิด เพราะมันไม่รู้ตัวเองไง เขาเรียกว่าสิ่งที่บาปที่สุดนี่แหละ แต่วันนี้เราเข้าใจผิดเนาะ ใน Google ที่เราไปเสิร์ชอ่ะ ก็ไม่ได้มีบอกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนทดลองดูนะ ทดลองดู ลองทำตามนี้ดูว่า อ๋อ เราทำอารมณ์ของเราดี อารมณ์ดี พออารมณ์ดีเราเห็นจิตเห็นใจตัวเองว่า อ๋อ ตอนนี้เราอารมณ์ดี เราจะรู้ เราเห็นจิตเห็นใจตัวเอง อ๋อ วันนี้อารมณ์ไม่ดี เราก็จะออกมาห่างๆ ไม่ไปปะทะกับใคร เพราะเวลาไปปะทะกับใครหรือไปทำอะไร สักอย่างหนึ่งเวลาอารมณ์ไม่ดี สิ่งที่จะเกิดขึ้น บางคนอาจจะบอกว่าสะใจดี บางคนชอบอารมณ์โกรธ เขาเรียกว่าพวกเสพอารมณ์ ความโกรธ ความโลภ ความหลง ความอาฆาตพยาบาท อิจฉาริษยา อันนี้เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวถึงเนาะ เป็นอาหารของจิตใจที่แบบ จิตของมนุษย์เนี่ยกินอาหารนะ เสพอาหาร บางคนบางพวกก็จะเสพความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉา ความริษยา ความสะใจ ความเครียดแค้น เห็นคนอื่นไม่ได้ดีอย่างเงี้ย โอ้โห รู้สึก มีความสุข อันนี้เขาเรียกว่าชอบเสพอารมณ์แบบนั้นน่ะ แล้วเสพแล้วเป็นไง ก็ติดค่ะ ติดในอารมณ์ ติดในอารมณ์เพราะอะไร เพราะฝึกอารมณ์บ่อย ฝึกแบบนั้นเขาเรียกว่าอุปนิสัยแห่งการเสพอารมณ์ ทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าต้องรู้ตัวก่อน ว่ากำลังเสพอารมณ์นั้นอยู่ แต่ถ้าไม่รู้ตัวก็จะเสพโดยไม่รู้ตัว แล้วก็เข้าใจว่านี่คือสิ่งปกติ พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าสิ่งที่ผิดปกติที่สุดคือ กิเลส ความโกรธเนาะ ความเป็นกิเลสอะ ความโกรธ ความโลภ ความหลง ความที่เป็นความคิดในเชิงกิเลสอะ อันนี้เป็นสิ่งผิดปกติที่น่ารังเกียจมากที่สุดเลยนะทุกคน วันนี้ถ้าเราอยากทำสิ่งที่เป็นปกติ ก็คือเราไม่อยู่ในอารมณ์โลภ ไม่อยู่ในอารมณ์โกรธ ไม่อยู่ในอารมณ์หลง เราอยู่ในอารมณ์อะไรทุกคน เราอยู่ในอารมณ์รู้ค่ะ เรียนรู้ ซึ่งระบบการเรียนรู้เนี่ยมีตั้งแต่ระบบเกิดมาก็เรียนป.1 ป.2 ป.3 หรือว่าจะเรียนรู้วิชานู่นนี่นั่น ทุกวิชาเนี่ยดีทั้งหมดเลย แต่มันจะฟาวทันทีเลยค่ะ ถ้าเราเรียนรู้ทุกวิชาแล้วเราไม่รู้ตัว พอเราเรียนวิชาใดๆไป พอไม่รู้ตัวปุ๊บ มันจะเกิดการหลงตัวเองอะทุกคน เหมือนอย่างเนะเนี่ย ถ้าสมมติบังเอิญเนะอะ มาอธิบายพูดเก่งคนก็ชมนู่นนี่นั่น เนะอาจจะหลงตัวเองก็ได้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เนะมีวิชาที่เนะเป็นลูกพระพุทธเจ้าเนะเรียนจบหลักสูตรก็คือสติปัฏฐาน4รู้เนื้อรู้ตัว เนะไม่หลงตัวเองค่ะ ใครจะรัก ใครจะเกลียด ใครจะอะไร เนะก็ ปกติเฉยๆ เพราะเรารู้ตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเรารู้ว่าเราเป็นใครและเรารู้ว่าทุกคนเนี่ยต่างก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำดีหรือไม่ได้ตั้งใจจะทำไม่ดีสมมติกรณีไม่ดีเนาะ เราจะเข้าอกเข้าใจคนอื่นเพราะเรารู้ตัวของเราเองและเราจะเห็นตัวเองเราจะรู้ใจตัวเองเราจะเห็นใจตัวเองพอเราเห็นจิตเห็นใจตัวเอง เราก็จะเข้าจิตเข้าใจคนอื่นได้แต่วันนี้ถ้าเราไม่มีสติรู้เนื้อรู้ตัวนะสติเนี่ยมีสองสติทุกคนสติสัมปชัญญะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนจะจบไลฟ์นะ สติสัมปชัญญะบางคนบอกว่าเนี่ยหยิบแก้วเนี่ยระวังแก้วจะแตกนะหยิบ มีสติหยิบแก้วแต่สติของพระพุทธเจ้าคือ เหนือไปกว่านั้นค่ะ เวลาที่หยิบปุ๊บอาการของใจเป็นยังไงโอ้ละเอียดมากพระพุทธเจ้าสอนเรื่องละเอียดเขาเรียกว่าเห็นโดยขาวรอบเห็นทั้งระบบเห็นทั้งนามเห็นทั้งรูปทุกคน เดี๋ยวนี้จะทำกับข้าวแล้วแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ทำกับข้าวให้ใจก็อยากจะไลฟ์เหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าความพร้อมมีแค่ไหนเพราะในทุกวันน่ะเนจะบอกกับทุกคนนะถ้าเนไม่ได้เป็นคนฝึกจิตฝึกใจอ่ะเนจะ สะสมอารมณ์หงุดหงิดแล้วก็ เครียดเนาะแต่โชคดีไงคะพอเรามีวิชา สติปัฏฐาน4เราจะรู้ว่าไอ้ตัวที่เกิดอารมณ์ต่างๆเนี่ย ไม่ใช่ตัวเราเนาะเราเป็นผู้ดูอารมณ์พอเราเห็นอารมณ์ปุ๊บเราก็ทิ้งอารมณ์นั้นไปแล้วก็ อยู่ในบทบาทที่แบบแค่เป็นผู้เล่นน่ะแค่แบบไม่ได้เป็นตัวเองอ่ะ ถ้าหลายๆคนฟังภาษาเนี้ยอาจจะไม่เข้าใจให้นึกภาพแบบนี้นะคะ เวลาเราทำอะไรก็ตามหัวใจสำคัญมันคือ ความรู้สึกดีและความสุขเมื่อไหร่ก็ตามที่มันออกจากเส้นทางแห่งความรู้สึกดีและความสุขนั่นแปลว่าเราหลงและ หลงว่ามันจะต้องอย่างนั้นนะมันจะต้องอย่างนี้นะขาดซึ่งความสุขอันนี้เขาเรียกว่าหลงทิศหลงทาง เนาะที่ท่านพุทธทาสบอกว่าอย่าไปบ้ากับมันนักเลยไอ้ความ perfectionist ความเป๊ะความอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป๊ะก็ดีเป๊ะ ที่ภายนอกข้างในต้องเขาเรียกว่า ผ่องใสด้วยอะทุกคนผ่องใส ไม่ติดใจไม่ว่าใครไม่โทษใคร แบบนั้นอะเขาเรียกว่า ชนะตั้งแต่ทุกอย่างเพราะบางคนเนี่ย ข้างนอกเหมือนจะทำดีนะ แต่ไม่ชนะใจคนเพราะอะไรเพราะเกลี้ยกล่อมอารมณ์เสีย เนาะอันนี้มันคือเทคนิคที่ทุกคนจะมีความสุข อยู่ตรงไหนก็ได้อยู่กับใครก็ได้อยู่กับตัวเองก็ยิ่งมีความสุข นะทุกคนโอเคนะคะบ๊ายบาย